ปลากับปลากูซื้อขึ้นมาถ่ายก่อนวะ
มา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 
ยังคือว่าเหลือแต่สำนัก
จำนั่นแหละจะซื้อเนาะท่านจะบ่ซื้อจะสิกินหลายอยู่
เหลือแต่หัวนี่ได
อืม
มึงคายออกมาแม่ มึงคายออกมา คายออกมา คายออกมาไปกินหลายกูโมเนี่ยฮะ
นิต้า
เอาจะไปกินกับเขาสวัสดีครับผมแบกือ ผมแบก สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเนาะ มื้อนี้กะเช่นเก่าเช่นเคย โสภณาก็ยังอยู่ปากเซอยู่ มื้อนี้กะมาเบิดครอบครัวเนาะบ่แม่นมาตูดได้ปลาแซลมอน ข่อยนี่แหละเป็นคนซื้อตัวหนึ่งเอามาเลี้ยงทีมงาน เอาเงินให้โสภณาเนาะตัวหนึ่ง1,800,000เอาเงินให้โสภณาซื้อปลาแซลมอน อ๋อทีมงานก็เต็มอยู่เด้ผู้เพิ่นถ่ายได้ผู้เฮ็ดซ้ำตัวเองซื้อนี่เด้นี่ ทั้งๆที่ข่อยนี่เป็นคนซื้อปลาแซลมอนนี่นะแต่มันเฮ็ดคือมันซื้อได้นี่มันจับมาถ่ายเพราะคือซื่อๆเดี๋ยวเขาจะไปหามันเนาะปลากับปลาข่อยซื้อเพื่อมาเฮ็ดตีถ่ายคลิปตัวเองอีก มันสิคือบ่จังสิ ครบสุดเนาะทีมงานมื้อนี้ เอทีออก ATS หยุดสารวัน ครบบ่หยุดสารวันอาจจะบ่ครบ นิต้าก็ถึกใจบ่นิต้านิดนิต้าปลาแซลมอนเป็นโตเคยเห็นบ่
ปาดไปมันสีเป็นสีสมๆบ่
ยังคือมาถ่ายก่อนวะ ป้ากับป้าข่อยซื้อนี่คือว่ามาถ่ายก่อน
มา ดับ
มันสิเป็นบ่จังสิป้ากับป้าหมูซื้อเพิ่นมาถ่ายก่อน
มาไม่อุบ
ป้ากับป้าหมูซื้อผู้มาเฮ็ดอันนี้อีกได้ผู้เฮ็ดคือเพิ่นถ่ายเองได้นี่ ป้ากับป้ากูซื้อขึ้นมาถ่ายก่อนวะ
มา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 
มาวันละ เอาไปแกงหัว
ไปรีบนี่
เดี๋ยวป่าจะมา มันวิทย์บ่วะ แง่เข้ามาเลยได้นี่ คนเป็นซิปเนาะ กินปลาตัวเดียว
มาปลาตัวเดียว10 คนมา
เขาปล่อยให้พวกมันถ่ายก่อนนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเขาจะเขาไปเสียบตำหลัง คนไปตื้อ ไปลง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 ตาเตรียมถุงแล้วบ่ ถุงไปใส่ปลาดิ ถุงย่างดิถุงใหญ่ๆดูได้ ใส่ถุง เตรียมไปใส่ปลาบ่ ไปกินหลายๆเด้อ กินให้มันเบิดโลดวันด้ากินหลายเด้อวันด้าเด้อฮะ ไปลงไปกินเลยทุกคน ตอนนี้เขาก็ลงรถมาแล้วเนาะทุกคนเนาะได้เวลาเขาไปกินปลาแซลมอนเนาะเพราะว่าให้เขาคั่วถาดิไปห่างท้องกินปลาแซลมอนเฮามือแรง ฮะบายดีแน่ บายดีไปไปไปเขาไปกินปลาแซลมอนเขาไปกินปลาแซลมอน ยัง ตอนนี้กับปลาแซลมอนคั่วแล้วเรียบร้อยเนาะเขากำลังสิถามากิน ใส่
เรื่องอะไรนะ
เอา
นี่เราก็ลงขั้วแล้วท่านขั้วท่านแรกมันก็สิเป็นโต
เอาคือเหลือแต่สำนี่
พลิกกันดิ กินทำนี่แหละ
เอาซื้อกับกูซื้อเด้นี่คือว่าเหลือแต่สำนี่
โอเคพอดีละ
เอาอีหยังคือว่าเหลือแต่สำนี่
ซ้ำนั่นแหละจะซื้อเนาะขั้นจะบ่ซื้อจะกินหลายอยู่
เหลือแต่หัวนี่ได มึงคายออกมาแม่ มึงคายออกมา คายออกมา คายออกมาไปกินร้านกูโมเนี่ยฮะ
นิต้า
เอาจะไปกินกับเขาตอนไหน
โอ้ยนิต้าองุนยูนยูนอยู่
เอากินหรือบ่นี่
กินเลยเด้นิต้านี่นี่ในท้องนิต้านี่ ตกลงกันตอนละแสนเด้อนิต้าเด้อ
คายออกมาแม่ต้า
โอ้ย
คายออกมาปลาแซลมอน คายจะกินร้านกูโม
กิน
ฮะ
พอวิกกิน
เอาไปกินบ่ โอ้กินแล้วเนาะเมื่อกี้นี่ทุกคนอยู่ในคลิปโชว์พนาต้องไปเบิ่งคลิปกินปลาแซลมอนกินแล้วเรียบร้อย
มีแต่เจ้าจ่ายเนาะ
จ่ายจังได
ไอ้สายป่าไหมแม่มาเอาเงินเนี่ยพอดี เอา
นี่นะเราอยู่นี่นะไปหันยังไกลแต่ว่า
เราอยู่นี่อยู่
โอ้กินแล้วเรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะ
กันเอากับกินมันเบิดเอาเลยเขาเทียงกันเขากิน
ตัวนี้คือหลืบจากอันนั้นมันเลยนี่
เดี๋ยว
หลืบจากหนังมัน
แต่ก็ยังแสบอยู่
บ่เคยรับปลาแซลมอนป้อมมันสิแสบปะเนี่ยเนาะ
ขันของแท้แห้งแซ่บเลย
หวานี่ก็ว่ากอบเกเด้ได้เนี่ย
อันนี้ก๊อปของแท้มันบ่ได้มีได้อยู่ลาว
แม่น
มันเป็นของก๊อปมาเบิด
ถอนนั่งปลาแซลมอนนี่
ของโคเวอร์ใช่ป่ะก๊อปก็ว่าบ่ถือ
ซื้อมาแต่ซังเจียง
โอ้โหนี่ห้าเว้ยโมนี่
ตัวห้า
โอ้เด็ดเดือดไปสับนี่
เรียกกิฟต์แต่
ตบปากตัวเองเนี่ยที่วันนี้
กินไว้กินไว้
โอ้ยอย่างหน่อยก็ให้กูเอาหัวเมื่อซะต้มให้ลูกกินซะ
แซงสีตกแล้วอยู่แล้วมันนี่บ่ทันแซงอยู่นะ
เนาะ
โอ้ยขี้ตาของไหนโพดมึงก็ได้หัวก็จะเอา
อ้าวก็สิเป็นหยังก็หัวมันซื่อๆ ก็พูดดอกหัวปลากับว่าขี้ที ออกคลิปเด้อนี่
ฮะ
ออกคลิปเด้อนี่
เอาก็เอาซะสาวออกคลิปเจ้านายบอกคลิปจะเอาขึ้นเด้อต้องลงขึ้น
ในคลิปก็เอาแม่เอาแม่ด
เออเอาแม่เอาแม่เอา
ิพอดับได้อะไร
อะไรไอโซ
ฮะ
เอากินได้ปะ
ฮะ เอาจะออกไปซื้อเสือ มึงสิซีไม่แจกยังมึงก็ไปดิ โอ้ยบักนี่
บอกว่าไม่ว่า
เอากุ้งกระเบิดอีกแล้ว
ซื้อให้แน่
ฮะ
พี่ว่าเดี๋ยวไปซื้อเสือซื้อให้แน่
เลยกินยังบ่ทันจะได้กินอยู่บ่ตะ
โอเคได้จัดไป
บ่ได้
นิต้าก็ว่าบ่ได้กินกุ้งก็บ่ได้กินปลาหมึกก็บ่ได้กิน
ซื้อเองซะค่ะ
อ๋อมันจะกินตัวเหลือเนาะเพราะว่าโตไปตอนบักหลายเนี่ยอุตส่าห์นัดมาได้แต่ว่าบัดตอนสิกินแท้ๆว่ากินเบิดปะ
อันนี้เป็นร่อนเนาะ
เดี๋ยวบ่ได้กินพอบาท
เป็นร่อนมาจากแอฟริกา
เหลือแต่หนังท้องเอามาให้กิน
เด้
อ่ะ
ผู้กระดูกอีกจักไผสิไปกินกระดูก
กินแบบบ้านนอกเอานั่นเลย
กระดูกมันกินวะ
ปานว่านัดมาให้กินปลาแซลมอนซื้อกะออกกันอีก มึงจะเข้าใจร้ายกว่าซ้ำนะ
ใจไอ้จึงใส่
ฮะ
ใจไปขึ้นอย่างนี้นะก็ดินไผ่เอาขึ้น
ก็กูว่าสิจ่ายอยู่นี่ปลาแซลมอนนี่แต่ว่า
เออ ใจแต่ก็ดินไผ่เราเอาขึ้น
มาพอจะเบิดก่อนเลย ลูกก็บ่ได้กินซ้ำ นิต้าก็บ่ได้กินพอตอน
บ้าไม่ยังในท้องเนาะ
วันด้าก็บ่ได้กินอีกเมียก็บ่ได้กินอีก
พอบิ๊กกับเกน
น่ะเนาะโอ้ย
ใช้เขาสิได้กิน
พอบิ๊กเกนจะสิว่าตัว
เอา
กินตอนไหน
แม่ลูกจะบอก
กินอะไรจะสิว่าลูกบ่เห็น
แม่นบ่
ฮะ
แม่ลูกจะบ่
แม่นแล้ว คือวะ
ปิดลังมาดูเบิ่งบ่คือบ่
หำนี่คือหน้าจะบ่คือหำนี่จะใหญ่คือกันเลย อีหลีใดแท้กันบ่หำนี่นะ
เสื้อ ใหญ่ใหญ่แต่หำแต่น้องอื่นบ่ใหญ่ ไอ้มีเสือสีอื่นโอ๊ย
นี่สิ
มีเสือสีอื่นมาบ้ริจาคบ่
โอ ครบทีมเนาะทีมสบายดีเฟส
อันเปลี่ยนในมือได้ก็ใส่แต่สีดำน้ำกันเนี่ย
สบายดีเฟสกับสีดำมันได้หายไปตัวตัวกับสบายดีสีดำมัน
แอนโทนี่เราใส่เสื้อเฮา
เออ
โอ้โห
เอาตัวนี้
เหลือแต่สำนีเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเขากินไปแล้วต้องไปเบิ่งคลิปสองโซพนานิตากะอิ่มบ่หรือบ่อิ่ม
อิ่ม
อิ่มแล้วจะกินบักหลายเนี่ย
กลับไปหาป่าเนาะ
ฮะ
กลับไปหาป่าเนาะ
ผมแห้ง
กินข้าวตอนแรกเหลียวเนาะบ๊ายบาย
เออ จะอิ่มแรงเลยวันนี้
ค่ะ
เมื่อกี้
เมื่อก็อยากอีก
บ่
ซอยจุเลย มันบ่อยพี่มันหอน ซอยเนี่ย
ตอนนี้เขาก็ กินแล้วเรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะยัง
คลิปนี้ก็ จบเพียงซ้ำนี้
จบจะได้คอยหักกระถ่ายนี่จะว่าสิมาจบ ถ้าอยากเบิ่งคลิปกินปลาแซลมอนไปเบิ่งช่องโซพนาเนาะบ่ได้ถ่ายตอนกินเพราะว่า บ่ได้ถ่ายซ้อนกันหั้นนะ
พอบิ๊กกับป้านาบอกว่าลูกบ่ได้กิน พอบิ๊กกับป้านาบอกว่าลูกกินหลายกว่าหมู่ลูกกินแต่21ตอน
ฮะ 11ตอน
เออ
กว่าอีกจะกิน11ตอนนะมีอยู่ประมาณ 70-80 ตอนจะกิน
80ตอนแต่ว่าลูกกินไป
จะกินหลายกว่าหมู่
39 ตอน
วันดาดิ
วันดากินหาตอนโอ้วันดากินสามตอน
อิ่มอยู่บ่เขาหรือบ่อิ่ม
อิ่ม
นี่ตอนแรงกินอีก
บ่
ฮะ
บ่
มันอิ่มเขาได้กินอันนี้
บ่บ่กินอีกเศร้ากินอีก
เศร้ากินตลอดชีวิตเศร้ากินเขา
อืม เดี๋ยวตอนเพลสิกิน
แซ่บบ่วันดา
สองคำได้อะเขาแน่ บอกเชื่อ กินแน่ โอ้หาคนเกี่ยวจะ
ตอนนี้กำลังกลับบ้านเนาะทุกคนเนาะจนค่ำมาเห็นบ่ แต่เสียดายบ่ได้ถ่ายตอนกินเนาะ
นะ
เพราะว่าคนมันหลายแล้วก็ บ่อยากถ่ายลัดซ่อง สวยพะนา ถ้าใครอยากเห็นคลิปกินคลิปเต็มก็ต้องไปเบิ่งอยู่ซ่องเพิ่นเด้อ อันนี้เฮาเดินทางก็ มากินหน่อยหนึ่งซื่อๆเนาะเอ้ยมาถ่ายเบื้องหลังให้ทุกคนเบิ่งซื่อๆว่ามีใครแน่
ขอบ
ครบสุดเนาะทีมงาน เดี๋ยวตอนนี้เฮาก็สิขอตัวกลับก่อนเนาะทุกคนเนาะคลิปนี้
แซ่บหลายแล้วมากินนำกันเด้อ
เจอกันคลิปหน้าเนาะ
มากินขนมน้ำกัน
ทำอิฐว่าสิไปหาบัวไลเดี๋ยวมื้อนี้แต่ว่าบ่ได้ไปคาเวียกหลายอย่าง คาไปซื้อเครื่องให้สร้าง คาไปนั่นไปนี่ มันก็เลย บ่ได้ไปหาบัวไลซ้ำมีแต่ไอตูฮีโร่กับเทจปสักไปสองคน เลยบ่ได้ไปซ้ำ เจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบายจ้าแซ่บหลาย
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พอบิ๊กพากินเด้อบ๊ายบาย
พอบีพากินหรือบ่นี่รายการใหม่บ่
อ่า
บ๊ายบายทุกคนเจอกันคลิปหน้าจ้า